สวัสดีค่ะ ทริปนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ตะลุยกินตะลุยเที่ยวกันที่ปีนังประเทศมาเลเซียนะคะ ตอนนี้ค่ะนกอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องนะคะ ไปลงที่สนามบินหาดใหญ่นะคะ เจอกันที่สนามบินหาดใหญ่ค่ะ ตอนนี้นะคะนกอยู่ที่สนามบินหาดใหญ่นะคะ flight delay มาสองรอบเนอะเดี๋ยวเราจะหาวิธีไปนะตอนนี้ก็เดี๋ยวขึ้นแท็กซี่ ไปลงที่บริษัทเพื่อขึ้นรถตู้นะคะ ข้ามไปมาเลนะ เรียกแท็กซี่จากสนามบินหาดใหญ่มาเขาคิด สองร้อยห้าสิบ นะคะ ก็มาที่บริษัท เค เอส ที Travel เลย นี่เราก็มาขึ้นรถตู้ที่บริษัทนี้ค่ะ ไปกับรถคันนี้นะคะ ที่หาดใหญ่นะ เขาจะไปส่งให้ถึงโรงแรมที่มาเลเลยนะคะ อันนี้จองไปทั้งขาไปขากลับเลย
ใช่ค่ะ พันห้าสิบบาท ที่ปีนังพักที่ไหนคะ
ค่ะ หนึ่งหนึ่งแปด Hotel
หนึ่งหนึ่งแปดสาขาโต๊ะกะละมัด
ใช่
ขากลับให้เรียบร้อยนะคะ กลับเป็นวันที่สี่เวลาเที่ยงถึงเที่ยงสิบห้าเป็นเวลามาเลเร็วกว่าไทยชั่วโมงหนึ่งนะคะ ตามตั๋วเลยนะ
ค่ะ
รอที่ล็อบบี้โรงแรมนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีจัง ไม่แพงนะ เขาก็มีที่แลกตังอะไรได้ด้วยนะที่นี่ อันนี้เดินทางประมาณกี่ชั่วโมงอะคะพี่
ไม่เกินสี่ชั่วโมงครับ
ประมาณสี่ชั่วโมง
ก็ประมาณตอนนี้ออกด่านสะเดาชั่วโมง แล้วก็ลงไปจับอีกสองด่าน
อ่า
ตอนนี้นะคะนกอยู่ที่ด่านพรมแดนสะเดาขาออกนะคะ เราต้องจ็อบพาสปอร์ตข้ามไปมาเลเซียนะ เดี๋ยวข้างในถ่ายไม่ได้นะ โอเคค่ะ ตอนนี้นกก็จ็อบขาออกจากไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปที่ประเทศมาเลเราก็ต้องไปแต้มอีกที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่มาเลเซียแล้วนะคะ ออกมาหาอะไรกินแล้วนะ มื้อแรกของมาเลเซียนะ แนวเหมือนสตรีทฟู้ดเลยอะ่ะ แล้วที่พักเราอ่ะอยู่แถวย่านจอร์จทาวน์นะคะ ของขายเต็มเลย เดี๋ยวให้ดูว่าเขาขายอะไรบ้าง ร้านนี้หรอ
อันนั้นสเต๊ะสวัสดีนี่
เนี่ยคิวเยอะร้านเนี้ย ตัวนี้คือปลากระเบนเหรอที่พี่เอ๋อยากกิน
ปลา
ข้าววันวัน
One vegetable.
เอาข้าวไง
Sambal ah, ayam mangkama. How much? Thirty-five, two five. Perfect, good like this.
โอเค โอเค
อ๋อหอยลาย
โอเค
Enough ah?
เอาอีนะ
Okay.
นานาสิคือตัว
Dua nasi.
ด้านหน้าเนาะ
Ninety-two.
นี่ปลากระเบนที่พี่เอ๋สั่งไป เอามาทอดกับบนใบตอง
Fifteen, forty-eight.
นะ
Rice two forty-eight. Salad five.
เหมือนเอาไปหมักหมักอะไรอ่ะ เอาไปหมัก
ว้าอยากแล้ว
Hai, Amy.
กินแบบกะหรี่อ่ะปะนี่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 นะได้มาแล้ว อันนี้คือเนื้อสเต๊ะนะคะสิบไม้อยู่ที่สิบหกลิงกิต ก็ประมาณร้อยบาทมาเดี๋ยวไปชิมดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้ดูนี่ปลากระเบน อันนี้เนื้อ อืมอุ้ยน้ำจิ้มสีประหลาดอ่ะ เดี๋ยวลองชิมจิ้มกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเปรี้ยวๆอ่ะ เป็นแบบน้ำพริกน้ำพริกอ่ะ เฮ้ยปลาดีอร่อย กินแบบเขาเรียกว่าอะไรวะขมิ้นเหรอไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรแม่ อืม
กินแบบแขกอะ อาหารแขกอร่อย อร่อย
เออ อร่อย นี่เดี๋ยวลองมาลองกินหอย หอยเหมือนหอยลายหอยตลับหอยอะ
มีไอ้นั่นด้วย ไก่
อร่อยดี
我跟你的脚步，不谈恋人山归途，世界的虚无。得不到你会懂，我躲不停住，抖落满身的泥土。
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองที่อยู่มาเลเซียนะคะ อยู่ที่ปีนังนะ เดี๋ยววันนี้มื้อเช้าเราจะมาลองกินอาหารท้องถิ่นของที่นี่ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่มันจะเหมือนแบบผัดผักเนาะ หน้าตา <laughs> เป็นเหมือนข้าวราดแกงใช่ป่ะพี่ แล้วก็มีแผ่นโรตีอะไรเงี้ย มีข้างในด้วย มัตตบะวัน วัน
โอแกงที่ แกงอะไร
เดี๋ยวเรามาดู <laughs> ข้าวแกงว่าจะสั่งอะไรดีแม่เอาอะไรดี
ชิคเก้นน่ะถ้ายำไหม
Yes one อีสั่งเป็นอันนี้ไป
แล้วอะไรอีก
อันนี้ this one โอเค ไป
ไปนั่งกันก่อน เมอยู่แล้ว
ชาของมาเลเซีย
แค่ดูป้ายวิ่งเข้าท่าเรือ
อือหือ อันนี้มันเป็นชาร้อนนะ อร่อย เดี๋ยวลองชิมอันนี้ก่อน มันเป็นเหมือนผัดหอยใช่ไหมพี่เอ๋
อืม
มีผัดผัดหอยแล้วก็อะไรอ่ะมัน น่าจะใช่นะมันมัน
โรตีโคตรนาน
อืม ที่นี่เขาหอมเครื่องเทศเขาเลยอ่ะ
อร่อย นี่อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อย อืม
ถั่ว ถั่วหรือไก่อ่ะ
น้องว่าไม่ใช่
แตกต่างกัน
ถั่วเหรอ
อร่อย
ทำไมมันดูนิ่มๆ เอ้ยแข็งว่ะ มีนิ่มมีแข็งอะไรไม่รู้
ไม่รอ
อืม อืม อร่อย
อร่อยเห็นไหม
แปลกๆอ่ะ แล้วตรงนี้นิ่มอ่ะ มันไม่ได้
เดี๋ยวอะไร
ก็บอกหน่อยนะว่าอันนี้มันคืออะไรเคยกินไหม นิ่มๆอ่ะ อร่อย เรานึกว่าจะแข็งๆเป็นถั่วไม่ใช่นะ
อร่อยมากเลย
อืม เป็นเหมือนไข่อะไรไหม
ใช่
เออ
ไข่ปลาไข่อะไรแบบอารมณ์อย่างนั้นเลยอ่ะ
ปลาหมึกเปล่า
เนาะ
แต่ไม่มี
ต่อไปไก่ ไก่ก็เป็นน่องไก่ทั่วไปนะ แต่ว่าน้ำมันเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะลองชิมน้ำแกง นี่ อืม อร่อยทุกอย่าง
เมื่อกี้นกสั่งแล้วมันจะจำ
หัวเผ็ด
โอ้โหน่ากิน
นี่เมื่อกี้สั่งเป็นชุดมัตตบะไป โอ้โห มาเป็นถาดใหญ่แบบนี้เลยนะ
ห้า
ห้าริงกิต แปดห้าสี่สิบ โอ้ย ชุดนี้ สี่สิบบาท อือหือ คิดเป็นเงินที่มาเลเซียแล้วแบบถูกแล้วได้กินเยอะ
ที่จริงเราแรกไม่ถึงแปดนะเจ็ด
มันมาเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้แล้วไส้ดูไส้ข้างในดิ เครื่องเคียง เดี๋ยวเราหั่น หั่นก่อน
คนเต็มร้านแต่นกสองแสน
อืม คนเต็มร้านเลยแล้วเป็นแต่แบบว่า ของท่องเที่ยวเอ้ย
คนพื้นเมืองอ่ะ
เออ เป็นพื้นเมืองของเขาอะ คนท้องถิ่นเขามากิน น้ำมันมีให้มาสองอย่าง มีเผ็ดกับไม่เผ็ด เดี๋ยวเราผสมไปเลยกินแบบมั่ว
ชอบแบบนี้มากที่สุด
คนพื้นเมืองมากินแสดงว่าไม่แพงแล้วก็อร่อยนะ
ๆ ใช่ ก็ดูดิเนี่ย ห้าริงกิตเองอะ โห มาเป็นถาดเบ้อเร่ออย่างงี้ โอ้โห นี่มาตาบะ อืมอร่อย ที่นี่วัฒนธรรมเขากิน เขากินมือ ถ้า ถ้าเราเห็นก็ไม่แปลกใช่ป่ะพี่ เพราะที่เขากินกันแบบนี้ แต่ส่วนมากเขาก็ใช้ช้อนนะ ข้าง เขาก็ใช้มือกัน อร่อยแต่เช้าเลยวันนี้ เช็คบิลอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าค่าอาหารวันนี้จะเท่าไหร่ อ่ะ ยี่สิบสองริงกิต
呜，我跟你的脚步不谈恋爱山归途，世间的虚无。
คนข้างในร้านเยอะมาก แล้วคนเข้าตลอดนะ เหมือนร้านนี้เป็นร้านแบบคนท้องถิ่นเขามากินน่ะ คนเยอะมาก <laughs> ร้านอยู่ตรงข้ามกับตึกคอมต้าเลยนะคะ ถ้าใครอยากมากินก็ตรงนี้ มื้อที่สองของมาเล แต่ว่าเป็นมื้อเช้าของวันที่สองนะ อร่อยมาก แล้วก็ไม่แพง เสียไปยี่สิบสองริงกิต โห กินสามคนนะ ได้ของเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินเล่น นี่ก็เป็นพวกร้านอาหารออกแนวอินเดียนะคะ เดี๋ยวเราเดินเล่นแล้วเดี๋ยววันนี้โปรแกรมจะขึ้นไปปีนังฮิล มันเป็นถั่วถั่วอะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวน้องลองชิมเขาให้ชิมด้วยนะ เฮ้ยนิ่มๆ อือหือ อร่อย นิ่มๆ เป็นน้ำตาลน้ำตาล
หวาน
How much
สามเหรียญ
อืมสาม Thank you นุ่มๆอ่ะแม่
อ่ะ
มันหวานผงๆ โอเค ใส่หมดจ้า
นี่
ถามอะไรก็ใส่ สาม สามริงกิตนะ
Uh, this one?
Yes <laughs> ใส่หมดเลย งา งาดำ งาดำ สามริงกิตแปดหนึ่งสิบหกกับสามยี่สิบสี่โอ้ยี่สิบสี่บาท
มีมะพร้าวด้วย
No
No back.
อ่ะ อ่ะ จ่ายเลย
Thank you.
นี่
Thailand อ่ะ Thailand Thailand Kalochi.
อะไร กะลอจี
This one Kalochi.
เฮ้ย มันนุ่มมากอะอร่อย นี่เขาโรย เขาโรยเหมือนแบบว่าเป็นอะไรอะ
ละเอียดฝ่าเขามีมะพร้าวคั่วด้วย
อืมหอมเจียว มันเป็นหอมเจียว แล้วก็นุ่มๆอ่ะ นี่เขาทำสดๆเลยนะ อืม อร่อย เพิ่งเคยกินกะลอจี๊ด ปีนังมัดจี้ อืม อร่อยมาก มื้อกลางวันเราจะกินอะไรดี เดินเล่นๆก่อน
นี่ร้านอาหารมาเล
ที่นี่ก็ขายทุเรียนเยอะนะ เออหนึ่งกิโลหกสิบริงกิต มีนักท่องเที่ยวจีนเยอะอ่ะ ตอนนี้น้องมาอยู่หน้าร้านติ่มซำนะคะ ร้านนี้ก็ดังเหมือนกันนะของมาเล เดี๋ยวเข้าไปดูว่าเราจะกินอะไรกันมื้อกลางวัน ไป
อ้วนอ้วน
One pot, one pot. Go take, you take the card and you go take dim sum.
อ่ะ โอเค ดูเขาให้ไปเลือกที่ตรงตรงติ่มซำ เออว่าเราจะกินอะไรบ้างนะ แล้วเขาก็จะติ๊กตรงนั้น
ไอ้เจ้า
วัน
แล้วอะไรอีกเห็นชี้ดิ
พี่อันนี้น่ากินไหม
นี่นี่เหรอปลา
เออ ใช่แม่
นี่เหรอ
นี่ปลาเนี่ย
โต๊ะเข้าวันไหน
เออ
ก็ฮะเก๋าอ่ะฮะเก๋าอ่ะ
ไม่ใช่
ฮะเก๋าวัน
นั่นมันขนมก๋วยเตี๋ยวหลอด
นู่น
โน่นโน่นขนมจีบอ่ะขนมจีบอ่ะเออ
<laughs> อ่ะ
นั่นนั่นอะไรวะหมูเหรอหมูสามชั้นเหรอ ไอเนี่ยหมูสามชั้นเออ
ได้เลือกมาเต็มเลยนะนี่ ตรงนี้แล้วก็ ค่าใช้จ่ายกี่บาทตรงนี้ใช่ไหม
Thank you.
โอเค เป็นโซนน้ำจิ้ม เดี๋ยวตักให้เรียบร้อยก่อนนะค่ะพี่เอ๋ ไปจัดการ
ไม่น่าใช่
วิร้านนี้นะท่องเที่ยวเข้าเต็มเลยอ่ะข้างหลังนี้ก็คนกินเต็มเลยนะ ที่ร้านคนเข้าเยอะมากเลยนะท่องเที่ยวเยอะ
อ๋อ
แต่ส่วนมากก็เป็นแต่ละเป็นคนจีนนะ
กินเสร็จแต่เห็นว่ามีอย่างอื่นนะคะ
ที่เราเลือกมานะอันนี้เป็นฮะเก๋า แล้วก็อุ๊ยแม่อันนี้เป็นเบคอนเหรอเนี่ย
เออ
โอ้ชิ้นใหญ่เลย
สามสามสาม
อันนี้ก็กรอบๆน่ากิน อะไรไม่รู้เป็นไก่มั้งไก่หรือหมูบ้างไม่รู้
สามสามทุกคนเลยได้กิน
โอ้ยร้อนจีแล้วไม่มีหูจิ้มไม่มีหูกาด้วยนะ
น้ำจิ้มอร่อยนะ
อืม เริ่มจากฮะเก๋าก่อนเลยของโปรด
ลูกใหญ่นะ แล้วมีกุ้ง่เลยนะ
นี ลูกใหญ่
เป็นกุ้งเลย
โอ้ เหรอข้างในอะเหรอไส้อะนะ อืม กุ้งเด้งๆอืมกุ้ง
กุ้งสองตัว
มากินอร่อย
อร่อย อืม อร่อย จ้า
ทุกใช้มีดตักเราใช้กับมีดกิน
ก้อนใหญ่ๆ ไป เบลอเลย
เหนียว
ฟองเต้าหู้อ่ะ มันเหนียวหน่อยใช่ป่ะแต่ข้างในไส้อ่ะดี มีผักผักแล้วก็หมูหมู อร่อยดีเหมือนกัน ใช่ หมูหรือกุ้งไม่รู้กุ้งเหรอ อืม หมู
เออ
กลิ่นพะโล้อ่ะ
เออ เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นรสชาติอะไร
นี่ รสพะโล้อันเนี้ย
เออแบบ
ต้องมาจ่ายตังค์ตรงนี้นะเคาน์เตอร์
เอามัด
Thirty four thirty.
เออ
อ่า thirty-four สามสิบสี่
สามสิบสี่สามสิบ
ริงกิต มื้อนี้มากินสามสิบสี่ริงกิตสามสิบสี่ริงกิตก็ประมาณสองร้อยเกือบสามร้อยบาทนะ
เย็น
อืมนี่ชักด้วย โอเค ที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  นี่ อันนี้ชาเย็นได้แล้ว แล้วอันนี้เป็นชาร้อนได้แล้วของแม่ สามริงกิตอันนี้เรากลับมาที่ร้านเดิมที่เมื่อเช้ากินข้าวนะหิวสึก อร่อยปะ ตอนนี้นะคะนกอยู่ย่านกุนนิ่งไดนะคะ ของปีนังนะ เดี๋ยวเราจะหาของกินย่านนี้นะคะ ของขายเพียบเลยเหมือนเป็นเอาแนวสตรีทฟู้ดอะของปีนังเขานะที่มาเลเซียนะคะ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรขายบ้างเนอะ ของกินที่นี่ น้ำอะไรอะ
เหมือน
มะพร้าว
น่าจะน้ำเต้าหู้อันนี้สตู
สองริงกิตเหรอแม่
เอออะไร
หอมที่เหมือนแกงส้มเหมือนอะไรเนอะ หอมอะทำกับข้าวอะอะไรอะ หอมอะ อะไรนะกระเพาะปลาเหรอ นี่ปลาหมึก หอยแครงอุ้ยหอยแครงตัวใหญ่แม่ อุ้ยแล้วนี้มันมันเป็นเหมือนหอยพี่เอ๋เหมือนแบบหอยสังหอยที่เขาเลี้ยงค่ะสวยๆค่ะแต่ว่าเอามากินนะอันนี้ สิบห้าริงกิต หรือยี่สิบริงกิต ปลาหมึก ปลาหมึก หอยแครงอันนี้หอยแครงเล็กอยู่ยี่สิบริงกิตนะ
กล้วยอันนี้ไข่กล้วย
โอตาโอตา
ไข่กล้วยเหมือน
โอตาแปลว่าอะไรแม่ห่อหมกเหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงเป็นอย่างนี้ไง
烧烧的要吗？
โอ้โห ควันกระโมงเลย
อันนี้อินเดีย อินเดีย
โอ้ เหมือนแบบให้เราคีบนะว่าเราจะกินอะไรบ้างอย่างนี้เนาะ
Cheese ayam. Ambil pilih ke? Pilih mesum bu.
เป็นซุปอย่างเดียว
ซุปซุป
ซุปตุลังวางอยู่ no เซน โอเค thank you นี่ ซุปเป็นอย่างนี้ ซุปตุลังนะคะ อยู่ที่สิบริงกิต เข้ามา
好了，
อ๋อ
几几鐳啊？这个大粒的
นี่ ใหญ่เลย
จะบอจะบอ
，twenty five,
อื ม
twenty five。
ยี่สิบห้าริงกิต yes ยี่สิบห้าริงกิต
是他们打包大的，打包二十五，二十五。
วัน อยากกินหอยแครงมันใหญ่มากเลยนะ
要一盘啊？
นี่หอยใหญ่น่าจะใช่ของเรานะ อันนั้นนะ โอ้ ไม่ใช่อันนั้นนะ ไป เขามีกระดาษให้ลองด้วยนะ Thank you นี่ ปลา ปลากระเบน
Ya, ini tiga lima.
Tiga lima satu.
Ah. Mau sayur mana sih?
เอาไอ้นี่ดีกว่า กินกุ้งดีกว่า
กุ้งกุ้งลายเสือ
เหรอ
เออ
อุ้ยมันชิ้นใหญ่มาก นี่นกจะให้ดูโหโคตรใหญ่เลย
เออ
เอากุ้งไปเนาะ ปลาหมึกไปหนึ่งนะ
อืม
อุ้ยไม่ไม่ปลาหมึกเหมือนกันไหมเนี่ย นี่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 โคตรใหญ่ เอาอะไรอีก อ่าโด ได้แล้วไป ไข่แดงไข่ต้มด้วยนะพี่เอกอ่ะไปแล้วเขาก็เอามาสับ เดี๋ยวคิดตังค์นี่นี่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้จ้า ใส่ผักอะไรก่อน เหมือนแตงกวาซอย นี่น้ำตรงนี้ อยู่ที่สามสิบหกลิงกิตนะคะ มือนี้ป่ะ เดี๋ยวไปกิน แล้วอยากอยากดูว่าน้ำจิ้มเขาเป็นยังไง
อร่อยเย หวานหวาน อร่อย
นี่ ปลาหมึกเฮ้ยมันมีไส้ข้างข้างในเลยนะเนี่ย
ที่โน่นอร่อยนะ
สีเหลืองๆอะไรอ่ะ
อร่อย
อร่อย
เนี่ย
กุ้งลายเสือใช่ป่ะพี่
อืม
ตัวใหญ่นะตัวหนึ่ง
อร่อย
วันนี้อร่อยกว่า
อร่อยกว่าเมื่อวาน
เอา
เขาใส่มาให้แล้วไอ้ต้มเต้มอ่ะมันอยู่ในในตัวปลาแล้ว
อันนี้อีกันบากา <laughs> ปลากระเบน หมัก
ภาษามาเลเขาเรียกว่าอีกันก็คือปลา
อีกันบากาไป อืม อร่อย เนื้อแน่นด้วยพี่เมื่อวานอ่ะซุปตุ
อร่อย
กระดูก
ลังก็ดุงเนื้อ อืม มันก็เป็นซุปจริงๆอ่ะ อืม เดี๋ยวดูเนื้อของเขา นี่
จะ
ซุปธรรมดาอืม
จะเหมือนซุปบ้านเรา
ก็บอกว่านี่เหมือนซุปบ้านเราท็อป
ซุปบ้านเราธรรมดา อันนี้ไม่ธรรมดา และอันนี้ก็ไม่ธรรมดา คือน้ำจิ้มมันหวาน มันแปลกๆ อืม นี่ทำดีอ่ะ ไม่เห็นมีก้างอะไรเลย กินโดนก้างกันไหม
โดย
นกยังไม่โดนเลยอ่ะ อร่อย นี่ ปลากระเบน
เมื่อวาน
อันใหญ่ เราสั่งไซส์ใหญ่นะไม่ได้สั่งไซส์เล็กมากิน
คนกว่าเมื่อวานเยอะ
น้ำจิ้มก็ดี ซีฟู้ดที่นี่เขาไม่ได้คนละอย่างกับไทยเลยอะพี่ ออกแนวหวานหวาน ไทยมันจะเปรี้ยวแซ่บใช่ป่ะ อันนี้มันหวาน เหมือนหวานนำอ่ะ อาหารนี่ก็หวานนะ เก๋ว่าปะคือให้รู้ว่าของต่างประเทศมันเป็นอย่างนี้ไง เขากินกันออกรสออกชาติแบบนี้
我跟你的脚步，不贪恋远山归。
มาแล้ว
โอ้โหมันน่ากินสุด
อืม นี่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 
กิน
อันนี้สั่งไปเป็นหมูสามชั้น
เมื่อกี้บอกสามชั้นพอปุ๊บไปสั่ง
น่ากินเลยอ่ะ
หมู
หั่นแบบบางๆ แล้วแบบว่าเป็นไอเนี้ยเนอะเป็นมันๆน่ะ อือหือ แล้วมีเซตมาเป็นข้าว ได้ข้าวได้น้ำซุปนะ <laughs> มันๆ อือหือ อร่อย
ถามจริงไอ้พวกอร่อยอะ
อร่อย แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มโคตรดีเป็นแบบ
อ่ะให้แม่
อร่อยมาก
เหรอ
อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนี่ยแหละ น้ำซุปแบบก๋วยเตี๋ยวอะ
ลูกชิ้นเขาตีเหมือนเยาวราชนะลองชิม
ลูกชิ้น ชิมก่อน
อร่อยมาก
ลูกชิ้นปลา
ให้เอกกินนะ
นิ่มๆ
แม่กินน้ำแกงเขาอร่อยมากเลยนะจะบอกให้เนี่ย
คนก็ถึงเข้ากันเยอะแยะเลยนะ
หอมด้วย อืม
ต่อคิวยาวเลยอะข้างนอกอะ คนซื้อเยอะ
แปดสิบแปดบาทเอง
แล้วก็อันนี้สั่งไปเป็นนมนมด้วยเหรอ
อืม
อร่อย นมเหมือนนมนมนมแพะอะนะ เป็นเหมือนน้ำแข็งใส แล้วก็มีไอติมอยู่ข้างบน อันนี้ได้หลายหน้ามากหลายอารมณ์มาก
เดี๋ยวลองชิมก่อน
กินนี่ก่อนกินไปก่อนเลย
เดี๋ยวลองกินก่อน
มีเหมือนไอติมข้างบน
อืม
อร่อยไหม
น้ำแดงนี่แหละ แล้วก็ราดนม ไอติม นี่เป็นสีน้ำตาล ไม่รู้ราดอะไรมาให้ ซาสี กินซาสีอ่ะไม่ได้กินลำไยเลย อืม
โคตรเก่าเหรอจ้า
ฮะ
ซาติ
เก่าปะโคตรโบราณเลย <laughs> กินแบบกินซาสีไม่ได้ลำไย
จริงจริง
ซาสีสมัยก่อนน่ะ ใครรู้จักบ้าง
ใช่
เออนกพยายามนึกอยู่
ตาสิ ที่มันมีถีบถีบแล้วตู้ๆออกแล้ว
เออ สมัยก่อนโบราณเลยอะ <laughs> แล้วตรงตรงนี้ราดนมแล้วก็มีไอติม โอ้โห อร่อย
ที่น้ำสาสีอะเนาะ
อืม อร่อย เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วก็เข้าโรงแรมพักแล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว คืนนี้ก็ตะลุยกินเรียบร้อยยันกลางคืนเลย วันนี้ไปหลายที่นะเนี่ย
ตอนแรกมีโปรแกรมจะตะลุยเยอะกว่านี้แต่ฝนตก
วันนี้ เออฝนตก
我跟你的脚不谈恋爱山归途，世界的虚无。得不到你会懂，我躲不清楚。
ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาหาอะไรกินนะก่อนออกเดินทางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วเนอะนี่เดี๋ยวหนูให้ดูมีทั้งเป็ดมีทั้งไก่นะโอ้โหแล้วดูดูไก่เขาเมื่อกี้แบบว่าสีฉ่ำมากเลยโคตรน่ากินเลย One duck one chicken ดูเป็ดเขาก็ดูดีแล้วดูน่ากินเลยอะ
一半来人。
อืมมีน้ำออกมาแล้วด้วยใส่น้ำหมักเขาอะ
加一半来，刚好爱叫，共你讲叫一半嘛。
ฉ่ำๆเลยน่ากินมากอันนี้เราสั่งไปเป็นข้าวหน้าเป็ดนะคะหนึ่งแล้วก็เป็นข้าวมันไก่หนึ่งนะ
You Thailand.
Thailand yes
So Thailand YouTuber.
<laughs> yes อ่าอันนั้นแหละพี่เอ๋ได้แล้วของเรา เดี๋ยวมาดูข้าวมันไก่มาเลเซียจะเหมือนของไทยไหมไม่น่าจะเหมือนนะจานนี้เขาก็มีให้น้ำซุปให้อะไรมาด้วยนะก็จะมีน้ำซุปให้ มีน้ำซุปให้นะหนึ่งถ้วย ส่วนของพี่เอ๋เป็นข้าวหน้าเป็ด อันนั้นเก้าริงกิตก็อยู่ที่เจ็ดสิบสองบาทนะข้าวหน้าเป็ดของที่นี่โอเคกินแบบไม่ใส่น้ำจิ้มไก่เขาแบบไม่ได้แห้งๆนะฉ่ำๆเลยนะเมื่อกี้เนี้ยอือหืออร่อยอีกแล้วเชื่อปะดูจากหนังสีดีนะแล้วก็เนื้ออืมมันมันหนึบๆอยู่ข้างนอกอะหอมหอมมันอร่อยรสชาติมันไม่ใช่จับฉ่ายอะเอองงๆเหมือนกันนะก็อร่อยดีเขาให้เป็นน้ำซุปมาแปลกเออแต่ว่าที่ไทยอ่ะมันก็จะเป็นน้ำซุปเปล่าๆมาไม่ก็ฟักไม่ก็อะไรใช่ป่ะแต่อันนี้เขาก็มีเป็นผักอะไรมาให้เลยนะดีอร่อย
我跟你的脚步，不谈恋爱山归途，世界的。
เดี๋ยววันนี้กลับไทยเหมือนเดิม เดี๋ยวมีรถมารับที่โรงแรม แล้วก็กลับหาดใหญ่ เดี๋ยววันนี้เวลาว่างเราจะไปเที่ยวตลาดหาดใหญ่กันต่อนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดหาดใหญ่เลยก็ได้จ้ะ